สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาที่ The Karaked นะครับ ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท สามสิบหก สโลแกนของเขาคือข้าวหวานครบจบที่การะเกดนะครับ พอเลี้ยวเข้ามาในร้านจะมีที่จอดรถอยู่ประมาณ สาม คันนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงไป ทางร้านมีจัดที่จอดรถไว้นะครับ คือขับเลยไปนิดนึงนะครับ จะเป็นนี่จะมีป้ายบอก ก็จะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะครับ เลี้ยวเข้าไปก็จะเป็นลานจอดรถ จอดได้อยู่ประมาณ สิบ คันอยู่นะครับ แล้วก็มีตัว ตัวอิฐบล็อกกั้นให้แบบเป็นซองอยู่ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถอยู่นะครับ เข้าไปในร้านนะครับ ก็จะมีโต๊ะอยู่ประมาณ สิบ โต๊ะได้นะครับ อันนี้ให้ดูในโต๊ะ โชคดีไปยังไม่คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เมนูของร้านมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นเมนูของร้าน ก็จะมีทั้ง อันนี้เปิดมาเป็นเครื่องดื่มก่อนนะครับ แล้วก็จะมี เมนูของว่างนะครับ หมูสามชั้นทอด หอยจ้อปู แล้วก็พวกยำต่างๆนะครับ อันนี้เลือกได้ทั้งแบบมีปลาร้ากับไม่มีปลาร้านะครับ แล้วก็ อาหารเป็นอาหารจานเดียวก็มีนะครับ พวกผัดกะเพราต่างๆ มาม่าผัดอะไรอย่างนี้นะครับ ข้าวผัด ก็มี แล้วก็จะมี ยำแซลมอนนะครับ แซลมอนทอดน้ำปลา อันนี้เมนูไข่ดอง ส่วนนี้จะเป็นขนมเปี๊ยะลาวานะครับ มีโปรโมชั่นด้วย แล้วก็เค้กฝอยทอง ลอดช่องอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้มาถึงเมนูแรกของเรานะครับ จะเป็น ต้มยำหมูสับ เหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับแหละครับ แต่ว่าไม่มีเส้นแค่นั้นแหละ ก็รสชาติเข้มข้นดี อันนี้จะเป็น signature ของร้านนะครับ มาม่าผัดกุ้งใส่ไข่กุ้งล้น อันนี้ลูกชายอยากกินมาก แต่พอกินสรุปว่ากินไปได้นิดเดียว เพราะว่า เผ็ดไปนิดนึงสำหรับเด็กนะครับ แต่สำหรับผู้ใหญ่ก็โอเคนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เผ็ด ไม่ได้รู้สึกว่าเผ็ดอะไร ส่วนนี้จะเป็นยำขนมจีนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น หมูสามชั้นทอดนะครับ ก็จะมีตัวน้ำจิ้มแจ่ว มาให้ด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ไข่ข้นปูก้อนนะครับ อันนี้ไข่ข้นอร่อยแต่ปูเฉยๆนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นแซนด์วิชโบราณ แล้วก็ต่อด้วยขนมเปี๊ยะไข่เค็มลาวา อันนี้อร่อยเลยนะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้ายิ่งซื้อเยอะก็จะยิ่งถูกลง ใครอยากลองก็มาลองกันดูนะครับ